คุณเคยดื่มน้ำเต้าหู้แบบไหนกันบ้างคะ หลายคนคงเคยดื่มน้ำเต้าหู้รสชาติต่างๆ ใส่เครื่องกันมาแบบจัดเต็ม แต่จะมีสักกี่คนที่เคยดื่มน้ำเต้าหู้แบบคั่วเข้ม วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับน้ำเต้าหู้ที่พิเศษมากขึ้น 5 a.m. คือชื่อร้านแห่งนี้ค่ะ น้ำเต้าหู้ที่นี่มีให้เลือก 2 แบบ คือคั่วอ่อนและคั่วเข้ม คั่วอ่อนรสชาตินุ่มนวล ส่วนคั่วเข้มจะจัดจ้านกว่าและหอมกลิ่นควัน ที่ร้านจะใช้ถั่วเหลืองออร์แกนิกคุณภาพดีในการทำ และนำมาดัดแปลงเป็นเมนูที่หลากหลาย เพื่อให้คนรุ่นใหม่รู้จักและเข้าถึงกับน้ำเต้าหู้มากขึ้น น้ำเต้าหู้ร้อนเซตจักรพรรดิเป็นน้ำเต้าหู้คั่วเข้ม ใส่ถั่วแดง ลูกเดือย แปะก๊วย และบัวลอยงาดำ รสเข้มหอมกลิ่นสโมก น้ำเต้าหู้ร้อนมิตรรักปาท่องโก๋ เป็นน้ำเต้าหู้คั่วอ่อนรสนุ่มใส่เครื่อง และเสิร์ฟคู่กับปาท่องโก๋ ใครชอบเมนูสดชื่น แนะนำเป็นน้ำเต้าหู้น้ำมะพร้าว เป็นการนำถั่วเหลืองไปต้มในน้ำมะพร้าว แล้วจึงนำมาทำเป็นน้ำเต้าหู้ รสชาติกลมกล่อมหอมหวาน ไอเทมเด็ดเคียงคู่น้ำเต้าหู้อย่างปาท่องโก๋ ร้านนี้เขาทำดีมาก ทอดใหม่ทุกออเดอร์ รอนานหน่อยแต่ไม่ผิดหวัง กรอบไม่อมน้ำมัน กินคู่กับสังขยาใบเตย หรือสังขยาน้ำเต้าหู้กล้วย ปาโทสโกฮันนี่เลมอน ของหวานเย็นฉ่ำ เป็นปาท่องโก๋เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมน้ำเต้าหู้ ราดด้วยฮันนี่เลมอน หวานซ่อนเปรี้ยว กินแล้วสดชื่นดีมาก นอกจากของหวานที่ร้านยังเพิ่มเมนูของคาวมาด้วย สี่สหายกรอบ เป็นฟองเต้าหู้ทอดกรอบ โอบล้อมด้วยแซลมอน ปูอัด ชีส และเบคอน เบิร์นไฟมาอ่อนๆ กินเพลิน ใครที่ชอบน้ำเต้าหู้ หรืออยากลองกินอะไรที่พิเศษกว่าเดิม ต้องลองแวะมา นอกจากน้ำเต้าหู้แล้วยังมีเมนูให้ลองอีกเยอะ ทั้งไอศครีม สเลอร์ปี้ รสชาติน่าลองทั้งนั้น และที่อยากบอกอีกอย่าง ร้านไม่ได้เปิดตี 5 นะคะ แต่ 5 a.m. เป็นช่วงเวลาในการต้มน้ำเต้าหู้ที่ดีที่สุด เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ของวัน พร้อมรับน้ำเต้าหู้อุ่นๆ กันสักแก้วไหมคะ